สูตรมหัศจรรย์สำหรับบำรุงเส้นผมให้เจริญงอกงาม ใครอยากผมสวยสุขภาพดีต้องลองค่ะ เส้นผมเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับบุคลิกภาพของสาวๆ แต่มีผลิตภัณฑ์มากมายที่โฆษณาว่าจะช่วยดูแลเส้นผมให้เจริญงอกงามอย่างรวดเร็ว แต่ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นล้วนมีราคาแพง บางครั้งมันก็ไม่ได้ให้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ โชคดีที่ตอนนี้เรามีสูตรธรรมชาติที่จะช่วยให้ผลลัพธ์เป็นไปอย่างที่คุณต้องการค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เส้นผมของคุณเติบโตงอกงามได้อย่างรวดเร็วค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเตรียม ส่วนผสม น้ำผึ้ง 6 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอก 6 ช้อนโต๊ะ อบเชย 3 ช้อนโต๊ะ วิธีทำ อุ่นน้ำมันมะกอกให้ร้อน จากนั้นนำไปผสมกับส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน และนำส่วนผสมไปนวดให้ทั่วหนังศีรษะและเส้นผมของคุณ เสร็จแล้วให้นำหมวกคลุมอาบน้ำมาใส่ไว้ และปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลา1 ชั่วโมง จากนั้นสระผมตามปกติ ทำ3 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ ปัจจัยหลักที่ทำให้ผมร่วง 1. ใช้แชมพูที่มีสารซักฟอกผสมอยู่ คุณควรอ่านฉลากแชมพูที่เลือกซื้อไว้ว่ามีสารซักฟอกผสมอยู่หรือไม่ เนื่องจากสารเคมีชนิดนี้จะสร้างความระคายเคืองให้กับหนังศีรษะ ซึ่งมันจะไปกระตุ้นต่อมไขมัน ทำให้ต่อมไขมันผลิตไขมันมากขึ้น จึงส่งผลให้เกิดการสูญเสียเส้นผมและปัญหาอื่นๆตามมาค่ะ 2. การขาดธาตุเหล็ก หากคุณมีธาตุเหล็กในเลือดไม่เพียงพอ อาจทำให้เกิดผมร่วง และสาเหตุนี้มักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงในระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ 3. ต่อมไทรอยด์ทำงานลดลง การทำงานของต่อมไทรอยด์ที่ลดลงอาจทำให้เกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมน จึงส่งผลให้เกิดการสูญเสียเส้นผมค่ะ 4. สุขภาพทรุดโทรม การสูญเสียเส้นผมเป็นเรื่องปกติ หลังจากการเจ็บป่วย การผ่าตัด การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ในระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัด และการรักษาโรคด้วยยาบางชนิด ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียเส้นผมได้เช่นกันค่ะ รวมถึงการติดเชื้อขั้นรุนแรงหรือโรคภูมิแพ้ตัวเองค่ะ และก็อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ